เรียนภาษาที่ฟิลิปปินส์1วันเทียนกินอะไรบ้างนะ มามาคลิปเนี้ยมีคำตอบ เทียนเนี่ยได้มีโอกาสเรียนภาษาที่ฟิลิปปินส์เป็นเวลา 2 สัปดาห์ก็อยากจะใช้โอกาสเนี้ยอัดคลิปบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังนะคะ เริ่มที่มื้อเช้าก่อนเลย ตอนเช้าเนี่ยโรงอาหารค่อนข้างโล่งค่ะ เพราะว่าคนเนี่ยอาจจะยังไม่ตื่นกันรายอาหารก็จะเป็นพวกขนมปังหรือว่าไข่ดาว หรือถ้าใครอยากกินข้าวเนี่ยเขาก็มีนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลย และอันนี้คือคลิปเหตุการณ์จริง หน้าตาของคนมี energy พร้อมเรียนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศการเรียนคร่าวๆนะคะ ก็จะมีเรียนทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบกลุ่มเลย เรียนไปได้แป๊บหนึ่งก็จะถึงเวลาพักกลางวันแล้วค่ะ ข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นเนี่ยเดี๋ยวเทียนจะมัดรวมกันนะคะ ซึ่งรายอาหารของที่นี่เนี่ยเขาเป็นแบบนานาชาติค่ะ แล้วก็เสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ด้วย คือเสิร์ฟกันฉ่ำตักกันฉ่ำเลยค่ะ พี่แม่ครัวที่เนี่ยคือเสิร์ฟเก่งมาก แล้วแต่ละ week เนี่ยเขาจะมีอาหาร special ด้วยนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นปาร์ตี้บาร์บีคิวทุกวันศุกร์ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือหยิบได้ไม่อั้นเลย ได้กินของอร่อยแบบเนี้ยบอกเลยค่ะว่ามี energy พร้อมไปเรียนสุดๆ หรือถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศเนี่ยอาหารนอก academy ก็เด็ดไม่แพ้กันเลยค่ะ อันนี้จะเป็น night market ใกล้โรงเรียนนะคะ เขาจะขายเป็นอาหารนานาชาติ เทียนกับเพื่อนคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จัดน้ำมะม่วงคนละแก้ว เขาใส่โยเกิร์ตข้างบนด้วยค่ะ บอกเลยว่าแซ่บมาก ส่วนเพื่อนคนญี่ปุ่นเทียนกินผัดไทยทุกคน โดยรวมเทียนก็คือชอบเลยนะคะ อาหารก็คือหลากหลายมาก แถมราคาประหยัดด้วย เทียนเนี่ยก็คือ happy สุดๆ โดยโรงเรียนที่เทียนมาเรียนเนี่ยมีชื่อว่า iBliss Academy นะคะ โรงเรียนเขาเนี่ย mood ดีมากเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำกับคาเฟ่ในตัวด้วย เพื่อนๆที่นี่ก็น่ารัก เทียนมาเรียนเนี่ยได้up skill ภาษาอังกฤษแบบเต็มร้อยเลยค่ะ ก่อนจบคลิปก็ขอขายของซะหน่อย ใครที่อยากมาเรียนภาษาอังกฤษที่ฟิลิปปินส์เนี่ยทักหาพี่ๆ Speedy English ได้เลยนะคะ คลิปนี้เทียนก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Start now. Speed up your success. Speedy English in the Philippines by EduYoung.